นานาสาระกับอาเปี๊ยก
เมื่อพรก.กู้เงิน 3 ฉบับ วงเงิน 1.9 ล้านล้านบาท ผ่านสภาแล้ว รัฐมีแผนงานกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา จึงมีข่าวมาบอกเพื่อนๆ ตอน เตรียมออก 2 มาตรการแจกเงินเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายใน ประเทศ ลุ้นรอฟังข่าวดี เปิด 2 มาตรการแจกเงินหวังกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศขณะที่ททท.เตรียมหารือสรุปทั้งหมดกับคลังอีกครั้งในวันที่ 4 มิถุนายน 2563 ล่าสุดนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า หลังททท.หารือกับกระทรวงการคลังได้ข้อสรุป 2 มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศระยะเวลาดำเนินการ 4 เดือน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม 2563 โดยเตรียมนำเสนอเข้าสู่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินและที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านี้ สำหรับ 2 แพ็กเกจ กระตุ้นการท่องเที่ยวมีดังนี้ แพ็กเกจกำลังใจ เพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้าในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพ.สต.จำนวน 1,200,000 คน โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน 3 วัน 2 คืน โดยผ่านบริษัทนำเที่ยวภายในประเทศ แพ็กเกจเที่ยวปันสุข บัตรกำนัลดิจิตอลสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศ ต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 4 ล้านคน โดยเปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลสำหรับเป็นค่าห้องพัก แล้วเมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินห้องพัก ทางรัฐบาลจะโอนเงินคืนให้กับประชาชน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้จ่ายในโรงแรม เช่น ห้องพัก ห้องอาหารสปา และร้านขายสินค้าที่ระลึกต่อไป ทั้งนี้รายละเอียดของวงเงินยังไม่ได้ข้อสรุป โดยแพ็กเกจแรกคือแพ็กเกจฟรี เพื่อบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งวงเงินจะเป็นเท่าไหร่ยังไม่ได้ข้อสรุปร่วมกัน ส่วนแพ็กเกจที่ 2 ยังไม่ได้ข้อสรุปว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินให้ทีเดียวประมาณ 2,000 บาท หรือ 3,000 บาทต่อคน หรือวงเงินรวมประมาณ 8,000 ล้านบาท หรือ 12,000 ล้านบาท ทางด้านนายละวันแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่าในวันที่ 4 มิถุนายน 2563 จะหารือ กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถึงมาตรการกระตุ้นและดูแลการท่องเที่ยวคาดว่าจะได้ข้อสรุปในสัปดาห์นี้เพื่อเสนอไปยังคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดพรก. 1 ล้านล้านบาทเนื่องจากมาตรการที่ออกมาจะต้องใช้งบประมาณในส่วนของการฟื้นฟูจำนวน 4 แสนล้านบาท จากนั้นจะรีบเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อให้นำมาใช้ทันในช่วงไตรมาส 3 เป็นต้นไปหรือในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2563 เนื่องจากมีข่าวออกมาว่าเดือนกรกฎาคมจะมีวันหยุดยาวซึ่งเป็นการหยุดทดแทนวันสงกรานต์ในเดือนเมษายนนี้ดังนั้นจึงอยากให้มาตรการออกมาในช่วงเวลาดังกล่าว อย่างไรก็ตามสำหรับทั้งสองหน่วยงานกำลังทำการบ้านว่าจะดำเนินการอย่างไร ส่วนกรณีข่าวที่ภาคเอกชน จะเสนอให้แจกเงินคนละ 2,000 ถึง 3,000 บาทจำนวน 10 ล้านคนเพื่อนำไปท่องเที่ยวนั้นเรื่องนี้หน่วยงานที่รู้เรื่องดีที่สุดว่าเอกชนต้องการอะไรและควรจะดูแลท่องเที่ยวอย่างไรคือททท.ส่วนกระทรวงการคลังพร้อมพิจารณาเรื่องนี้เพราะเรื่องเงินแจกไม่ใช่ปัญหาแต่มาตรการที่ออกมาต้องเป็นมาตรการที่ดีตรงจุดและต้องดึงให้คนไทยเที่ยวไทยให้มากที่สุด จบการรายงานข่าว เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดว่าแผนงานนี้ของรัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ตรงจุดอย่างมี ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการใช้จ่ายงบประมาณ กระจายไปกระจุกหรือไม่อย่างไรก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เรามาคอยดูกันไปว่า เศรษฐกิจจะดีขึ้นหรือไม่จากการใช้จ่ายเงินจากเงินกู้ 1.9 ล้านล้านบาทของรัฐบาลชุดนี้ ถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาเปียกนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ